Let me fuck you right back. Oh, oh, oh. Let me fuck you right.
สวัสดีค่ะ พบกับจี๊ด ATM Good Car อีกแล้วนะคะ ในรายการเห่อรถใหม่นะคะ ทาง Channel ATM Good Car Official นะคะ วันนี้นะคะจี๊ดจะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่ให้ได้ชมกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าวันนี้จี๊ดเอาใจสาย Family นะคะ เป็นรถยนต์อเนกประสงค์เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรถยอดฮิตตลอดกาลเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำออกมากี่รุ่นกี่โฉมเนี่ยก็ทำยอดขายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นรุ่นอื่นไปไม่ได้เลยนอกจาก Toyota Fortuner คันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 3.0V Navigator นะคะ เป็นตัวขับ 2 รถปี 2013 นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดค่ะ เดี๋ยวที่พาชมรอบคันกันก่อนนะคะ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะ ส่วนกระจังหน้านะคะจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวรถสีขาวนะคะ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ตัวนี้มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ตัวล้อแม็กเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะและขอบ 17 ยางมิชลินนะคะ ตัวกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ปรับและพับไฟฟ้านะคะ ตัวมือจับจะเป็นสีโครเมียมนะคะจะเห็นได้ว่าตัวนี้จะมีราวหลังคามาให้นะคะ มีบันไดไว้ให้เหยียบขึ้นเนาะเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ ก็เลยจะต้องมีแบบบันไดเพื่อเหยียบขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ เรามาดูด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ เริ่มที่ไฟท้ายก่อนเลยนะ ไฟท้ายจะเป็นแบบเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Toyota Fortuner หน้าแชมป์เลยนะคะ ถ้าเห็นไฟท้ายอย่างนี้นี่ Fortuner หน้าแชมป์แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยเห็นไหมคะ อันนี้เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะคะ ขณะฝนตกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ เห็นชัดเลยทีเดียวนะ แล้วก็ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์บอกรุ่นเห็นไหมคะ จะเป็นรุ่น 3.0V นะคะ จะเป็นตัว D4D VN Turbo นะคะเห็นไหมจะมีสัญลักษณ์บอกรุ่นเรียบร้อยนะคะคันนี้ เดี๋ยวที่จะพาไปดูด้านในรถยนต์กันบ้างนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าแบบเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ออกป้ายแดงนะ จะอยู่ที่1,300,000 กว่าบาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นออปชันภายในหรือว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยให้มาเยอะมากๆ เดี๋ยวจะสาธยายให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ที่เห็นอันดับแรกก่อนเลยจะเป็นตัวพวงมาลัย multifunction นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบโหมดควบคุมเครื่องเสียงอะไรพวกนี้แล้วก็รับสายวางสายได้นะคะ ตัวนี้มี Cruise Control มาให้นะระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินั่นเอง Cruise Control นะคะ เรามาดูตัวจอตัวนี้กันบ้าง ตัวนี้นะคะมี Navigation มีเนนะคะ อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อตอนต้นไลฟ์นะคะ ว่าคันนี้เป็นตัว Navigator นะคะ จะรองรับวิทยุ CD MP3 USB AUX Bluetooth นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ไร้สายได้ด้วยนะ คันนี้มีลำโพงให้ถึง 6 จุดเลยทีเดียวนะคะ กระหึ่มทั้งคันแน่นอนนะคะ แล้วก็จะเป็นAir Auto นะคะ คันนี้เป็น Air Auto นะ ตัวนี้จะมีไล่ฝ้าทั้งหน้าและหลังเลย มีตัวช่องไฟ 12 โวลต์เนี่ยมีถึง 2 จุดเลยทีเดียวนะคะ จะมีด้านหลังที่เป็นฝาท้ายอ่ะ 1 จุดนะคะ ตัวนี้มี TRC ด้วยนะคะ Traction Control นะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนั่นเองนะคะ ช่องจุดบุหรี่ก็มีมาให้นะ มีมาให้ครบเลยทีเดียว ช่องที่ไว้ใช้เก็บของก็เยอะเลย มีมาเยอะเหมือนกันนะนี่นะ จะเก็บเหรียญเก็บอะไรก็ตามแต่เลยสำหรับคนที่แบบของเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะ มีด้านฝั่งคนขับ แล้วก็ด้านฝั่งผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ภายในเขาจะเป็นสีเบจแบบนี้เลย สีเบจนะคะ ตัดกับสีเทาเนาะ ก็คือจะออกแนวโทนสีนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนะคะ เราจะเห็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่160,000กว่าๆนะคะ160,000เนี่ยเรารับประกันนะคะว่าเราไม่มีกอไมล์นะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยถ้ามาดูรถนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเบาะแถว2จะบอกว่าเบาะแถว2ก็ปรับพับได้เหมือนกันนะคะ โอ้โหตัวเบาะเขาเนี่ยใหม่มากๆเลยนะคะเบาะค่อนข้างใหม่เลยอ่ะ อาจจะแบบแถวหลังเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้งานอาจจะเป็นไปได้นะคะตัวนี้มีแอร์แถว2ให้ด้วยเห็นไหมตัวนี้จะปรับอุณหภูมิได้นะคะปรับอุณหภูมิได้จาก ตัวตรงนี้เลยนะคะก็คือจะปรับแถว2กับแถว3ได้จากตัวนี้เลยนะแอร์แถว2เย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนนะคะนั่งแถวไหนก็เย็นเพราะว่ามีแอร์ทุกแถวเลยนะคะเดี๋ยวจะพับให้ดูนะว่ามันพับขึ้นได้ขนาดไหนแล้วก็เหลือที่เก็บของด้านหลังได้เยอะขนาดไหนเดี๋ยวพับให้ดู ง่ายๆเลยกดตัวนี้ก่อนตัวนี้จะพับขึ้นมาแบบนี้นะคะแล้วก็มันจะมีปุ่มด้านข้างตัวนี้เราก็แค่งัดมันขึ้นแล้วก็ยกแบบนี้เลยนะคะคุณผู้หญิงก็สามารถพับได้ง่ายๆเลยนะคะไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปเปิดท้ายรถนะคะ ให้ดูว่าสามารถเก็บสัมภาระหรือว่าเก็บของได้จุขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ปึ๊บตัวนี้ก็เปิดง่ายๆเลยนะคะ ตัวฝาปิดท้ายจะเป็นโช้คแบบนี้นะ เปิดง่ายนะคะเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะ3แถวเนาะ เบาะแถวที่3เนี่ยก็คือจี๊ดอะปรับพับไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตรงนี้ กว้างมากๆเลย คือจริงๆอะถ้า ไม่ได้เก็บของอะไรมากมายดีว่า พับแถว3ก็เพียงพอแล้วนะคะ พับแถว3ก็เพียงพอเนาะ เดี๋ยวนี้จะพามาชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกแล้วนะคะ ว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 นะคะ เป็นตัว 16 วาล์วนะคะ VN Turbo เป็นตัว D4D นะคะ เป็น Direct Injection นะคะ ห้องเครื่องก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะคะ มาพร้อมคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของการทรงตัวที่ดีนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะ แล้วก็ช่วยลดการโคลงขณะเข้าโค้งด้วยนะคะ แล้วก็ตัว ช่วงล่างด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบ four link แล้วก็มาพร้อมคอยสปริงนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะมีดิสเบรกล้อหน้าให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะตัวนี้ จะมีดิสเบรกล้อหน้าด้วยนะคะ เรามีรับประกันซื้อคืนด้วย กรณีที่ตรวจพบว่ามีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อนะคะ คันนี้เราซื้อคืน 200% หรือว่า 2 เท่าเลย คือลูกค้าอุ่นใจได้ ลูกค้าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระบบความปลอดภัยของเจ้า Toyota Fortuner คันนี้กันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารถคันนี้ออกห้างล้านสามกว่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้เยอะมากๆเลย เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ทราบกันไปแล้วนะว่าภายในรถยนต์เนี่ยก็จะมีเป็นตัวแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ มีปุ่ม traction control นะคะ TRC ให้เนาะภายในรถนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้แจ้งไปว่ามีตัวดิสเบรกล้อหน้าให้ด้วยนะคะ ไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะคะระบบเสริมแรงเบรก DA ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัว VSC นะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน DAC ค่ะ มีมาให้แบบเยอะจุใจมากๆเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ คันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ หลายท่านอาจจะอยากทราบราคาเจ้ารถ Toyota Fortuner คันนี้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ทวนรุ่นให้อีกรอบนึงนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0V ตัวขับ 2 Navigator ปี 2013 เกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดนั่นเองนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 698,000 บาทนะคะ 698,000 บาท รถปี 2013 นะคะ คันนี้จะผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 กว่าบาทนะคะ กรณีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษให้สำหรับกรณีที่ลูกค้ามีประวัติเครดิตดีด้วยนะคะ ของเราเนี่ยออกรถกับ ATM Good Car นะคะ เรามี warranty ให้นะคะ warranty 2 ปี 20,000 กิโลนะคะ มีอะไรนำรถเข้าศูนย์ Toyota ได้ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ รับประกันอะไรบ้าง เครื่องยนต์ เกียร์ กล่อง ECU นะคะ ตัวนี้ถ้ามีปัญหาเนี่ยของแพงทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกค้า ถ้ามีปัญหาเนี่ยลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินซ่อมเองนะคะ เอารถเข้าศูนย์ Toyota ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่พอค่ะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ด้วย กรณีที่ลูกค้าน้ำมันหมดยางแตกแบตหมดนะคะ เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยออกรถกับ ATM Good Car นะคะ ก็ครบถ้วนไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรถ Toyota Fortuner รถสายครอบครัวสาย Family ของเราวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่หารถครอบครัวอยู่นะคะ หรือว่าต้องการรถแบบเป็นรถใช้งานเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ไว้ขนของไว้อะไรเงี้ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรเงี้ยนะคะ ต้องการหารถยนต์ไว้ใช้งานจิตแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะรถสวยมากๆเลย แล้วก็มี warranty ให้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะมารีวิวรถยนต์รุ่นไหนให้ได้ชมกันนะคะ จี๊ดฝากติดตามช่องทาง YouTube Channel ของ ATM Good Car Official ไว้ด้วยนะคะ ยังไงวันนี้จี๊ดและรายการเห่อรถใหม่ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ยังไงพบกันใหม่ใน EP หน้าขอบคุณค่ะ เพราะว่าตัวสั้นนะคะ ไม่โหนจะขาจะสั้นจะขึ้นยากนะคะ นั่งสบาย หลับได้ปะ <laughs> อ่ะ